PlayStation 5 ลดราคาสนั่นโปร กับตัวราคาที่สั่นสะเทือนจนทำให้เกมเมอร์แพลตฟอร์มอื่นๆ ต้องเกิดอาการหน้ามืดตามัว ซื้อเครื่องเล่นเกม PS5 มาแล้ว ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไร หรือต้องการจะเล่นเกม Time Exclusive อาจจะมีเพียงแค่ปีละ 1 เกม เมื่อเจอมนต์ขลังคำว่า PlayStation บวกกับตัวราคาเซลล์ส่วนลดเข้ามา ก็คงได้กลายเป็นครอบครัวโซนี่ไปแบบงงๆ ซึ่งโปรโมชั่นลักษณะแบบนี้ที่มันมีการลดราคากระหน่ำกับตัวเครื่อง PS5 มันไม่ได้มีเพียงแค่ประเทศไทยนะครับ แต่มันก็ได้กระจายออกไปทั่วเอเชีย เหมือนอย่างที่ทางผมเองเคยอธิบายและบอกเพื่อนๆไปเมื่อคลิปก่อนๆแล้วนะครับ แต่เมื่อหันมาดูคู่ชก หรือจะบอกว่าเป็นคู่แข่งที่มีสมรรถนะในการใช้งานตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล ที่อยู่ในระดับเดียวกับเครื่อง PlayStation 5 อย่าง Xbox Series X มันก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับ กับการจะให้ PlayStation แย่งพื้นที่ทั้งข่าวและการตลาดตั้งแต่ต้นเดือนนี้ จนลากยาวไปกลางเดือนเลยนั้น มันคงจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกมากนัก ในแง่ของการแข่งขันตลาดวิดีโอเกมในฝั่งคอนโซล โดยเฉพาะในประเทศที่ Microsoft ได้เข้ามาทำการตลาดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ อย่างเช่นประเทศไต้หวัน ก็เรียกว่าเครื่องเล่นเกม Xbox Series ก็มีการลดราคาสะบั้นหันแหลกด้วยเช่นกัน อย่างเช่นตัวราคาเครื่อง Xbox Series X จากราคาเดิม 17,580 ดอลลาร์ไต้หวัน ก็หันราคาลงมาเหลืออยู่ที่ 12,980 ดอลลาร์ไต้หวัน เรียกว่าเหล่าเกมเมอร์ประเทศไต้หวัน จะ save ราคาเงินไปได้มากถึง 4,600 ดอลลาร์ไต้หวันเลยนะครับ และหากลองคิดเป็นเงินไทย ก็คือจะมีส่วนลดกับตัวเครื่องเล่นเกม Xbox Series X ให้ถึงประมาณ 5,000 บาทเลยทีเดียว และเมื่อหากคิดเป็นราคาไทย ตัวเครื่องเล่นเกม Xbox Series ก็จะมีราคาเหลืออยู่เพียงประมาณ 14,300 บาท และยังไม่พอแค่นั้น มันยังมากับตัวสมาชิก Game Pass Core ที่มีอายุให้อีก 1 ปีเต็มๆ ก็เรียกว่าเล่นเกมกันได้แบบยาวๆเลยนะครับ และถามว่ามีแค่ Xbox Series X รุ่นเดียวหรือเปล่า ก็บอกว่าไม่นะครับ มากันหมดทั้งตัวรุ่น1 TB สีดำ Series S ตัวสีขาว 512 GB ที่ก็มีราคาเหลืออยู่ประมาณ 8,800 บาท โดยทางตัวแคมเปญนี้ที่ประเทศไต้หวันได้เริ่มขึ้นในช่วงวันที่ 1 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ และนี่ก็เป็นตัวตลาดเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่มีการแข่งขันอย่างสูงในช่วงเทศกาล 11 เดือน 11 นี้ อย่างประเทศไต้หวัน ซึ่งถ้าผมคาดไว้มันก็น่าจะกระตุ้นสร้างเม็ดเงินได้อย่างมหาศาลในช่วงนี้อย่างแน่นอน ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อเครื่องเล่นเกม Xbox Series ในช่วงเวลานี้ก็คงพอจะประเมินได้นะครับ ว่าเครื่องเล่นเกม Xbox Series ที่มันมีราคาถูกหน่อยอย่างประเทศไต้หวัน ก็น่าจะเป็นตัวเลือก ที่มีราคาที่คุ้มค่า ไม่แพ้ตัวเครื่อง Playstation 5 ที่กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่ได้เหมือนกัน หรือดีไม่ดีนะครับ เครื่องหิ้วในประเทศไทยเวลานี้ก็อาจจะมาจากประเทศไต้หวันหรือเปล่า และนี่ก็เป็นข่าวสารเรื่องสงครามราคาโปรโมชั่น 2 เครื่องเกมที่เป็นคู่แข่ง ที่เรียกว่าสู้กันแบบยิบตาเลยทีเดียว กับย่านเอเชีย อย่างประเทศไต้หวันมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ